สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับครูตัวในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม วันนี้ครูตัวมีตัวอย่าง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครอบครัวหนึ่งมาให้นะครับพ่อมีลักษณะเป็นผิวขาวแม่ผิวดำคล้ำนะครับลูกออกมามีลักษณะอย่างไรนักเรียนก็ดูในหน้าจอนะครับ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มีอะไรบ้างที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วเดี๋ยวครูตัวทวนให้นะครับลักษณะผมผมตรงผมหยิก ลักษณะหนังตาตาหนึ่งชั้นตาสองชั้น การมีลักยิ้มบางคนก็มีลักยิ้มบางคนไม่มีลักยิ้ม ลักษณะการมีติ่งหู บางคนก็มีติ่งหูบางคนก็ไม่มีติ่งหู ต่อมา เชิงผมบริเวณหน้าผาก บางคนเป็นลักษณะเชิงผมแหลมนะผมตรง ลักษณะการห่อลิ้นนะม้วนลิ้นได้ห่อลิ้นได้นะ หัว แม่มือบางคนกระดกได้บางคนกระดกไม่ได้ลักษณะต่อมาลักษณะสุดท้ายคือลักษณะสันจมูก บางคนมีสันจมูกโด่งบางคนก็ไม่มีสันจมูกนะครับ ต่อมา นักเรียนมาดูรูปภาพนะพร้อมกับแบบฝึกหัด สีผิวของลูกเหมือนใครนะครับนักเรียนก็ดูในรูปภาพว่าลูกนั้นออกมามีลักษณะสีผิวเหมือนใคร พ่อมีลักษณะสีผิวเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรครับสีผิวขาวใช่ไหมครับก็ตอบลงไปนะครับ แม่มีลักษณะสีผิวเป็นอย่างไรนะครับสีผิวคล้ำดำ ต่อมาในลักษณะ ข้อที่ 4 ลูกมีหนังตา2ชั้นเหมือนใครนะครับเหมือนใครครับ2ชั้น บางคนก็ตอบ2ชั้นเหมือนพ่อนะครับก็ดูที่บริเวณหนังตานะครับที่ตัวซูมมาให้ ข้อที่ 5 ลักษณะเส้นผมของลูกมีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรครับหยิกหรือตรงถ้าตรงนักเรียนก็ตอบคำว่าตรงลงไป สิ่งที่ไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้คืออะไรครับข้อนี้ตอบผิดกันเยอะนะครับก็คือทรงผมนั่นเองทรงผมนั้นไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ นะในรูปภาพที่ครูตัวยกตัวอย่างมาให้เป็นคนคนเดียวกันแต่มีลักษณะทรงผมที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับทรงผมก็ไม่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้นี่คือตัวอย่าง นะครับ มาดูในแบบฝึกหัดของพวกเรานะครับให้พวกเราดูรูปภาพที่กำหนดให้จากนั้นตอบคำถามลงไปว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ รวมถึง เลือกคำในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ตอบคำถามข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะครับนักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็ตอบลงไปยกตัวอย่างเช่นลักษณะใดไม่เป็นลักษณะ พันธุกรรมของสุนัขอะไรครับที่ไม่เป็นพันธุกรรมของสุนัขนะครับนักเรียนก็ตอบลงไปนะครับ สำหรับผู้ตัวก็มีการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ